สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับน้ำหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำหวานก็มีสูตรนะคะ มาคำนวณทั้งห้องธรรมดาแล้วก็ห้อง VIP นะคะ นั่นก็คือเอา 2 ตัวบนมาบวกกับ 2 ตัวล่างแล้วก็บวก 39 นะคะ 39 มาจากไหน 39 ก็คือค่าคงที่ในการที่เราจะมาคำนวณในสูตรนี้นะคะ โดยน้ำหวานจะคำนวณห้องธรรมดาก่อนนะคะ ก็คือเอา 4 0 2 ตัวบนมาบวกกับ 2 ตัวล่างก็คือ 1 2 นะคะ แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ค่ะ ผิดสูตร เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ น้ำหวานจะเอา 40 นะคะ บวกกับ 12 บวกกับ 39 ค่ะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเท่ากับค่ะ จะได้ 9 กับ 1 นะคะ น้ำหวานจะไปแทง 9 กับ 1 นะคะ ในห้องธรรมดาค่ะ รอบที่ 22 นะคะ เหมือนเดิมเลยจ้า ยี่กี่ธรรมดาค่ะ รอบที่ 22 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แล้วก็ 19 ประตูนะคะ น้ำหวานจะแทง 9 กับ 1 ใส่ราคาไปเลยค่ะ ในรอบนี้น้ำหวานจะแทงราคาตัวละ 200 บาทนะคะ ลองดูค่ะ ตกลงไปเลยจ้า น้ำหวานเดิมพันไป 14,400 บาทนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะไปคิดห้อง VIP ค่ะ ในสูตรนี้เหมือนกัน ว่าจะเข้าไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปห้อง VIP คำนวณกันเลย
ละพ่อเจ้าเปิดผ้ากัง
ค่ะ ห้อง VIP นะคะ ก็คือ 12 บวกกับ 79 นะคะ บวกกับ 39 แล้วก็เท่ากับนะคะ จะได้ 130 นะคะ เราจะเอา 2 ตัวท้ายนะคะ ที่เราได้คำนวณไปแทงนะคะ ก็คือ 3 กับ 0 เหมือนเดิมค่ะ ไปแทงหวยเลยค่ะ ห้อง VIP นะคะ รอบที่ 22 ค่ะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง แล้วก็ 19 ประตูนะคะ น้ำหวานจะแทง 3 แล้วก็ 0 ค่ะ ใส่ราคาไปเลยจ้า น้ำหวานจะใส่ราคาเหมือนเดิมค่ะ 200 บาทนะคะ ตกลงไปเลยจ้า วางเดิมพันเป็นจำนวนเงิน 14,400 บาทเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นผลค่ะว่าสูตรที่น้ำหวานใช้เนี่ยทั้งห้องธรรมดาแล้วก็ห้อง VIP วันนี้นะคะ จะเข้าไหมนะคะ รอผลนิดนึงนะคะ ผลรางวัลก็ใกล้จะออกแล้ว ผลรางวัลมาแล้วค่ะ น้ำหวานได้ 18,400 บาทนะคะ แสดงว่าน้ำหวานถูกแค่ห้องเดียว น้ำหวานถูกห้องยี่กี่ VIP นะคะ น้ำหวานถูก 2 3 ค่ะได้เงิน 18,400 น้ำหวานบวกอยู่ 400 บาทนะคะ แต่น้ำหวานก็ยังขาดทุนอยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแทงใหม่นะคะ เพราะว่าห้องธรรมดาน้ำหวานไม่ถูก เดี๋ยวเราจะไปแทงเหมือนเดิมเลยค่ะ ทั้งห้องธรรมดาแล้วก็ห้อง VIP นะคะ ว่าสูตรนี้ยังเดินอยู่ไหมคะ ยังเข้าในทั้งสองห้องหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปคำนวณกันเลยจ้า ถ้าห้องธรรมดาไม่เข้านะคะ รอบต่อไปน้ำหวานจะแทงแต่
เป็นหยังจังมาตีแถลง
ห้อง VIP เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันเลยจ้ะ
เจ็บคักยามเห็นน้องหักเขาเว้าว่าจอ
เหมือนเดิมเลยค่ะ 2 ตัวบนบวก 2 ตัวล่างนะคะ ก็คือ 2 4 บวก 5 8 บวก 3 9 นะคะ แล้วก็เท่ากับค่ะ
เก่าบ่รู้ตนมาสร้างเป็นแท้
จะได้ 1 2 1 นะคะ เราจะเอา 2 ตัวท้ายก็คือ 2 กับ 1 นะคะ ไปแทงห้องธรรมดา
บ่ดนก็ลืมอาย
เหมือนเดิมเลยค่ะ
พ่อไม่มักลาลืมสู่ผู้เก่าลางมีใจจนหักห่างมาสร้างทำนงใด
รอบที่ 23 นะคะ ห้องธรรมดา 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแล้วก็ 19 ประตูค่ะน้ำหวานจะใส่
เจ็บปานเสียงฟ้าโยนโตนคนหัวใจพี่บัดพอตั้งแต่
2 กับ 1 นะคะ ใส่ราคาไปเลยจ้า น้ำหวานจะแทงไปในตัวละ 200 บาทเหมือนเดิมค่ะ
อายพ่อเขาสิบอกให้ลืมง่ายๆแบบนี
วางเดิมพันค่ะ 14,400 บาทเหมือนเดิมนะคะ
้ก็ได้สั่นบ
แล้วเราจะกลับไปคิดในห้อง
่ ปานฟ้าโยนโตนพ้นหัวใจพี่ตั้งแต่
VIP ด้วย สูตรเดิมเลยค่ะ
ก็ว่าสิหัก อายพ่อเขาสิบอกให้ลืม
2 ตัวบนบวก 2 ตัวล่างนะคะ ก็คือ
ง่ายๆแบบนี
2 3 บวกกับ 7 2 นะคะ
้ก็ได้สั่น
บวกกับ 3 9 ค่ะ ตามด้วยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็กดเท่ากับนะคะ พูดผิด จะได้ 3 กับ 4 นะคะ 2 ตัวท้าย เดี๋ยวเราจะไปแทงหวยกันเลยค่ะ ห้อง VIP นะคะ ที่เราคิดเมื่อกี้ รอบที่ 23 ค่ะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูเหมือนเดิมค่ะ น้ำหวานจะแทง 3 แล้วก็ 4 นะคะ ใส่ราคาไปเลยจ้า น้ำหวานจะแทงตัวละ 200 บาทเหมือนเดิมค่ะ เดิมพันไปเลยจ้า 14,400 บาทเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นค่ะว่าในรอบที่ 23 นี้ทั้งห้องธรรมดาแล้วก็ห้อง VIP นี้จะเข้าไหมนะคะ
เปิดใจหาเขา
ในสูตรนี้
เรื่องเฮากันยังแต่น้
2 ตัวบนบวก 2 ตัวล่าง บวก 39 แล้วก็เท่ากับนะคะ
จากวันแต่
รอผลรางวัลนิดนึงค่ะ
บินข้ามฟ้า
ผลรางวัลก็มาแล้วนะคะ
ผู้สาวสำน้อยแฟนอายจนบอกลา
น้ำหวานบวก 18,400 น้ำหวานถูกแค่ห้องเดียวอีกแล้วนะคะ รอบนี้ น้ำหวานจะถูกห้องไหนเอ่ย น้ำหวานถูกห้อง VIP นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าน้ำหวานถูกตัวไหน
แถลงเว้า
น้ำหวานถูก 74 นะคะ
ยามเห็นน้องหักเขาเว้าว่า
ตอนนี้น้ำหวานได้กำไร 4,000 แต่ ห้องธรรมดาน้ำหวานไม่ถูกนะคะ ไม่เป็นไร
เดา
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เราจะไปคิด ในรอบที่ 24 แต่ว่าน้ำหวานจะแทงแค่ห้อง VIP อย่างเดียวนะคะ เพื่อที่จะเอาทุนคืน เดี๋ยวเราจะไปคำนวณกันเลยจ้ะ
โยนโตนพ้นหัวใจพี่บัดหาตั้งแต่
2ตัวบนนะคะก็คือ 91 นะคะ บวกกับ 2 ตัวล่างก็คือ 74 แล้วก็ตามบวก 39 เท่ากับนะคะ จะได้ 0 กับ 4 นะคะ 2 ตัวท้ายค่ะ เราจะไปแทง 0 กับ 4 กันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าห้องแทงหวยนะคะ ห้อง VIP ค่ะ รอบที่ 24 นะคะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแล้วก็ 19 ประตูนะคะ น้ำหวานจะแทง 0 แล้วก็ 4 ใส่ราคาไปเลยค่ะ แต่รอบนี้น้ำหวานจะทบนะคะ เพราะว่าน้ำหวานขาดทุนมาแล้ว 2 รอบ น้ำหวานจะใส่ไปตัวละ 500 บาทเลย จะเอาทุนคืนนะคะ ไม่ใช่กำไรพูดผิดค่ะ ยืนยันไปเลยค่ะ เป็นจำนวนเงิน 36,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันค่ะ ว่าห้อง VIP รอบนี้จะเข้าไหมนะคะ รอบที่ 3 ในสูตรนี้ รอผลรางวัลนิดนึงค่ะ ผลรางวัลก็ใกล้จะออกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรนี้ 2 ตัวบน บวก 2 ตัวล่าง บวก 39 แล้วก็เท่ากับค่ะ ค่าผลรางวัลก็มาแล้วค่ะ น้ำหวานบวก 46,000 บาท ว้าน้ำหวานได้กำไร 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้ำหวานถูกตัวไหน น้ำหวานถูก 41 นะคะ เห็นไหมล่ะคะ สูตรดีๆ เลขแม่นๆแบบนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ที่สามารถเบ็ดนะคะ ทักมาเลยจ้ะที่ @smwin นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้ำหวานก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหวานด้วยนะคะ ทางเว็บของเราก็มีโปรโมชั่นมาใหม่นะคะ โปรโมชั่นนี้จัดขึ้นระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับห้อง VIP ค่ะ เราก็จะเปิดให้แทงขั้นต่ำ2 บาทนะคะ จากเดิมแต่ก่อนนะเราเปิดให้แทงขั้นต่ำ10 บาทนะคะ อ๋ออย่าลืมนะคะ เว็บของเราก็มีกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ ลุ้นรับรางวัลฟรี 500 บาทนะคะ ทุกวันนะคะ เวลา 4 ทุ่มตรงนะคะสำหรับวันนี้น้ำหวานก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า